บัดนี้วันที่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกแปดครั้งที่เจ็ดเอ็ด้าวเจ้าวิชาตาโตมิวุลขอถวายเสียงสวดมนต์พระสูตรพระปะริศและสาทยายมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจจะยบบูชาแต่รูบาจันทั้งหลายขอจิตของข้าเจ้าตรงตั้งมั่นมีสต,ติและลึกได้มีตามาที่จดจ่อในอัคระพยญชนะอย่าง่อนเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่งสมันตาจักรวาสิวอัชระคาเทวตาสังมูลีราจตุนันตุสันข้าโมคาลังสักีกามจรุเสิริคาเทวจันตวิเขวิมาเนทีเปละเคคาเมรารุตาละเขหาวัตถุไม่หิเศษเตกุูมาใจยันตุเทวตาลาวิเสนยขะขันทธานาติรันตาสันติเกยังมุนีวะสังขารโตโมเมตุนันตุธรรมาวัศรักกลวัยมันันตาธรรมตวนะกกโลวัยมันตันธรรมาวัศรกกโลวัยมันันตาบทสวดที่สองบทบูชาพระรัตตนาไย อิมานิสก,กาเลนะพุทธามิปูชยามะอิมานิสก,กาเลนะธรรมังปูชยามะอิมานิสก,กาเลนะสังฆาปูชยามะบทถึกวิถามบทกบนา,นา,า,รกาพระรัต้นนัตเตอหลังสัมมาสัมพุทโตปวาพุทธามปวันตาวิวาเทมีตวาคาโตปกตาธรรมโอตามวะตานีสุป,ปฏิมนโนวัตโตสาวตังโคสังฆังนามานี บทสวดที่สบทสวดนมัสการพระเจ้านโมตสาปโตะโตสามมาสานโมตสาปโตะตสามาสา,านมตสา,า,าโตะโตมมาสนโมตาปโตะโตสัมมา,าส,าาสาาบทสวดที่หบทสวดไตนาลคมพุทธทงสานั่งัจามิธรรมสานั่งัจามิสังข้งสนั่งจามิทุติมติพุทธทงสานั่งัจามิทุติมตธรรสานั่งจามิทุติมติสังข้งสานั่งัจามิตัดติมตีพุททงสานั่งขจา,าขมิตัดติมติธรรมสนั่งขจามิตัติมติสังข้งสานั่งจามิบทสวดที่หบทสวดจัดจิกีอาคาถา นาติเมตตาลนังอัญญังพุทโธเมตตาลนังวรังเอเตนาสัจวัตเจนะโสติเมหุตตุสปะทานาติเมตตาลนังอัญยังธรรมโมเมตตาลนังวรังเอเตนาสัจวัตเจนะโสติเมหุตตุสปะทานาติเมตตาลนังอัญยังสังโฆเมตตาลนังวรังเอเตนาสัจวัตเจนะโสติเมหุตตุสปะทาบทสวดที่เจ็ดมหาธรรมายตังเอวันเมตตังเอกัสมิยังภควาสเกตุวิหารติกติวะ วัตถุมสิงมหาวเนมหัตตาพิคูสังเครานันติงปัจจมัติหิพิคูสตเตหิเทสไปเหวาวาตหิทัศธีโลกทาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปิยาโหติวันตังพัฒนายาพิคูสังขัญจะอาทาโขจะตูนางสุทากายิกานางเทวานางอะเอตทาโหสิอายังโขภควาสเกตุวิหารติกติวะ วัตุสมิงมหาวะเนมหาตาพิคูสังเราลันจริงปัญจมมตเตหีพิคูสเตหีสเปวะาหันเตหีทัสหีโลกธาตุีเทวตาเยกุเยนะสันสันนิปฏิตาโหติพวันตังทัศนายะพิคูสังคันใจยันนูนะไมยันปีเยนะภะควาเตนุปัสสังกมิญยาอุปัสสังกมิจวพภะวันโตสันติเกปัญเจค่ะคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยาถาปีนามาพาลาวาปูริโส วิช <idd> <listed> <as> Get <stood> ิตังวาพาหางภาษาเถรยะปาษาที่ตังวาพาหักสามมิตรเถรยะเอวามวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริยยตาพวันโตุรลโตปาตุอาหางสุอัตโขตาเทวตาพัควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอาคางสุเอกะมันตังท่จัโขเอกาเทวตาพวันโตสันติเกอมังคาถาพาติกับมหาสมโยประวัตินัสมิงเทวกายยาน สมาคาตาอาคาตตหะอีมังธรรมสมสมายางทักษิตาเยวะอปราทิจักขันตันติอระโขอประาเทวตาพันโตสันติเก,กอีมังคาถาอภาสิตตารับพิโวะสมาคาัางสูตรจิตตังอัตโนอุชุกมะกัางสูตตาราถีวะเนตาหิเขค้าเหตตวะอ,อินทิริยานิรักขันติปฐิตาติ อาโขอัปปาราเทวตาปัญโตสันติเกอีมาคาถาอาภาสีเจตวาขีรังเจตวาปาขีรังอิทขีรังโอคันจมนาเนชาเตจะลันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเตอาตโขอัปปาราเทวตาปัญโตสันติเกอีมาคาถาาภาสีเยเกจีพุทธทางแสยนาคาตาเสนาเตคมีสันติอัปปารยาภูหนึ่งปะหายามนุษย์สาม เทหังเทวากายาปริปูเรตานติอัฏโคภพกวาพิขูอมันเตศิเ,เยกูเยนะพิฆเวอัฏฐเสสุโลกธาตูสูเทวตาสัติปติตาข้าขาข้าตัาง,างทศนายยาพิขูสังคันใจยเยปีเตพิฆเวอาเหสูงอติตามาทานางอารหันโตสัมมาสัมพุูชาเตสัมปิ พระกวตานางเอตาละาเยวะเทวตาสันติปฏิตาไหงสูงเสรียาถาปีไมห่างเอตลายหีเยปีเตพิกเวพระวิสานติอนาคตัมัทธานางอรหันโตสามาสามพุทธาเตสามปีพระกวตานางเอตาละไมเยวะเทวตาสันติปฏิตาพระวิสานติเสยญยาถาปีไมหางเอตลายหีอาจิกิตามิตพิกเว เทวกายานางนามิตกิตายีสามิพิคเวเทวากายนางนามามิยยามเถสีสามิพิคเวเทวากายนางนาม,ามิตังสุนาถาสาทุกการนมาสีกะโลธาพาสีสามิตีเอวันพันเตตีโขเตพิขูพะควันโตปัญจัโสสิพคกวาอตัทะโวจยสีโลกมามนุษย์การสามิยัตหากุมมาตาถาศีตาเยศีตาขิารีคัะพ้าลางไปหิตตตา สามาหิตาปูถูสีหาว่าลาศีนาโอโลมหังหาพี่สามูนโนโอทาตะมะนัสสาสุทาวิปสัสนะมะวิลาพินโยปันจัสเตสตาวากวาานกะปิระวัทเเว ตูอมันตีสัทธาสาวกเกสารเนและเตเทวกายยาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตอาคัปปะมกะลุงสุตวะพุทธศาสนางเตสามปาตูลาหูญานงอมนุสานาทศนาอเปเกสตามทาขุงสหัสสอาธาลันตลิงสตางเอเกสหัสสามอมนุสานามธาสุงอเปเกนันตะมาธาขุงทีสาผับพาบุตรดา อาสูงตันจากสภามิยาย,ยาวกิตวานจัจตูมตาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวากาย,ยาพิการตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหักิตายิสามิชีราหิอนุปูพระโสสัตส,าตาสาหาสาวายาขากุมมากววะาเปิละวัฒเวอีที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสาัสสิโนโมโทมานางพิการมงพิขุนางสามันติงว่านาง สาสาหาสาเขมาวตายะขานานับตะวันยี่น้อยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทะมานางพิการมงพิขุนางสามันติงว่านางสาตาคีราติสาหาสายยะขานานับตะวันยี่น้อยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทะมานางพิการมงพิขุนางสามันติงว่านางอีเจเตโสละสาสาหาสายยะขานานับตะวันยี่นอยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทะมานางพิการมงพิขุนางสามันติงว่านาง เวสามิตราปัญจสัตายะขานานับตอนโยที่มันโตชุดทีมันโตวันนวันโตยัสสัติโนโมทมานางพิการมุงพิขูนางสามันติงว่านางกุมีโรราชาไกโตเวผุดตัดสาริเวสานง พินโยนางสตาสหัสสังยาขานางปยีรูปาสติกุมีโรราชาค่อิตโตโสปาคาสามันติงว่านางปุริมันจะทีสังราชาต้าละโถภาษาสติข้าพนังอธิปฏิมหาราชายาติสติจบุตัติศาพระโวจะมานามหาประไลที่มันโตชติมันโตวันนวันโตยาสิสติโบโมทบานางพิการมุ่งพิคุนางสามันติงว่านางท้าสินันจะทีสังราชาวิรูโทพ ภาษาสติกามพารานาอติปฏิมหาราชาญาติสิโสพุตตาติตาตกระโวยเช่นนั้นมหามหาลายทิมันโตชุติมันโตวันมันโตญาติสิโนโมธรมมนางพิการพิขูนางสาวันติงว่านางปัญจีมาทีสังราชาวิรูปกโคตัสตินาคานาติปฏิมหาราชาญาติสิโสพุตตาติตาตกระโวยเช่นามหามหาลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตัาติสิโนโมธรมมนางพิการุพิขูนางสาวันติงวานางอุตตราทีสังฆา ราชากุเวโรตักภาษาสาติกอาคานางอติปฏิมหาราชายาสัสสิโจกุตตาติจัตถา,าวาโรยชนะมาลามหาวไลที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสัสทิโนโมโมามนางมิการมุงพิขุนางสมันติงว่านางปูริมาทีสังฆะลาละโถทวิทักสีเนนะวิรูทักโกปัชเมเนะวิรูปักขวกูเวโรอุตระังสีสังเจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาธา,าลมามนาอาคางตุว่านเอกปิรวัฒเวเตสามายาวิโนทาสา อาคูวัจจานิกาสัทามายาคูเกณฑ์ถูเวเกณฑ์ถูวิทูจะวิโตสหัสจันธโนกามัสโสจาก,กินุมาทูน้มาทูจะปนาทโทโอปมัตโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะขาัพาพะโพนโลราจาช,าช,าชานอาคูปันจะิโขเจวะอัมบลูสุริยาวัจ,จสาเอเตจันเขเจราชาโนขัพาพะาปสหรา,าชูพีโมธมานาวิกาโมภิกูณังสามมันติงวินังอาถาคูหัด นาลสานาคาเวสาลาตหาตปกากรรมสัตตละละลาอาคูปายาคาตหายาติพิยามูนาทตลถาจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาข้าะมันติว่านางเยดาข้าจารเจสหาสาหารติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจากขูเวสาญาสาเตว่านะมัชชะปตาจุตตาสุปนาอิติเตสนามังคายยันตานลา ราชามะนาศิตุปอนาโตเขมามะกาศิพุทธโธสันหายหิวาจวะหิวเพะว่าหายันตาสุนาคาสุปันนาสามนะมะการสุพุทธทางชิตาวชิราทัตเถนะจะมุดทางอสุราศิตาทาตโลวาสาวัสเ,เตเตีอิทิมันโตยะสตธิโนกาลกัญชามหาพิตมาอสุราทานาเวคษา เวปจิตติสุติติจักปณะปหาราโทนามุจิงสาหัสสตัมจักปลิปุตานังสเพเวโรจันามกกาสันในตวาพระลินเสนางราหูพัทชะมูปาคามุงสามโยธานิธพัฒนเตวิขูนางสามนติงวินางอาโปเจเทวาปตวีจัเตโชวายโยตาขาข้ามุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมใจยัสะ สาสหาเมตากุลกายยิกาคูเทวายัสสัติโนทัเสเตัสทา,า,ายาตเพนานัตตะวันนิโนที่มันโตจุติมันโตว,วันนวันโตยัสสัตติโนโมตนานางวิการมุงพิขูนางสามัมมตงิงวินางวานนางเวทูจะเทวาตหาลีจะอาสมาจะทูเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุริยะสูปนิสาเทวามา สุริยามาคูปุระคิตานะักขันตานิปุระคิตาวาอาคูมันทะระราหากาวาสูนาวาสะโวเสพโถสกโกปาคาปุริทาโกทเาเสเตทเาสาทากายาสะเพนานัตตะวันนิโนโอิทิมโตชิติมโตวันวันโตยัตสัตติโนโมทามนางพิการพิขูนางสมันติงวินางอาถาคูสหาคูเทวายชะ ลามัตก MM ีสีลีวาอริชกาจารุชาจารุมาผูภาวันิพวาสีโนวาลุนาสหธรรมาจะชัดจุตาจะอเนจกาสุดเลยยะลุจิราอาคูอาคูวาสนาเวเนสีโนท่าเสตทะภากายาสเพนานัตโตวันโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยักษสัตติโนโมธมานางพิกาโมพิกุนางสามันติงวินางสามมา นามหากรมานามนุสสามนุสุตมาคีฆะปะทูสิกาอาคูอาคูาคมโนปะทูสิกาอาถาคูหาลรโยทเทวายเยจะโลหิตาวาทิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายยะสัตติโนท,ทัศเสเตสากาย,ยาสเพนานัตโตนิโน,นอิทิมันโตชุติบันโตว,วัน,นวันโตยะสัตติโนโมทมานาวิกาโมภิกุนางสมันติงวินางสุกาลุมหาลุนาเวอาคูเวคานาาัสสาสหโอทาตาเม เขยหาปาโมขาอาคูเทวีวิจักขานาสหะสธามัตาหาลาคัชามิสการจยัสสัตติโนธานายางอาขาปะชุนโนโยธีสาพรวิษวัสติธาสเตนะทากายาตเทนานัตอตเดียที่มันโตชิบีมันโตวันวันโตยัสสัตติโนโมมามางพิการมุพิคูนางสามันติงวินาง เขมิยาสุตินยายามาการทกาเจียสติโนคำพิบกาจามาเสสโสติมานาจะอาสวันนิมานราลติโนอาคูอาหาคูไปาลานิมิตาธเสตเตตะคารายาสเพนานัตวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสตรีโมทมานาพิกาโมพิขูนางสาวมันติงวินางัาเสตเตเทวานิกายาสเพนาัตวันิโนนามันวายเยนะอาคานจุยเยจันเขถสาธิสาตาหันปาวุธาชาติมากขีลางโอคาติ นะมานาสาวัง้ะเสโมค่ะตารางนาขางจันถังว่าอัสิตาสิตังสุภามาประบบัตโตจาบูโต บุตตาอีทิมาโตตหาสันนางกุมารโรติโสจากโสปาคาสามัมนติงว่านางสหสัสสาวพัมโลกาลนางมหาพามะธิติทัติคุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะศัถสถศิโสทาเสตออิสราอาคุปันเจก,กัสาวัตินโนเตสัรจะมัจโตอาคาหาริตโตปาริวาริตโ,ตโตเตจากเตอพิการเต สินเทเทเวอาพามะเกมาและเสนาพิการมิตรสาสก,กันหาสามาัติยาเอถาการหาถาพันธาถาลาเคนาพันธามัตหสามันตารปริวาเลถามาโวมุดจริงถาโกจริงนางอิติตัดถามหาเสโนโนก,กันหาเสนาเปตจะยิงปรินาตะละมาหาัดจาัสลังกตะวาเพราว,วางยะถาประวุสสะโกมเมโถ นันโตสาวิชุโกตาทาโสปจุมาวัตติตังกูโทอาสะยังวัเสตัดจัตสานิยายาวกิตวานัจตุมาตโตอมันตีสาทาตอเคสะรเนรเตมาละเสนาวิการตาเตวิชานาสาวิกาโวเตจาขับปวักกะลุงสุตวาพุทธะสาสนางมีตาลาเคปักกามุงเนตัง โลมันติอิธายุงสัพเพวิชิตสาสังคามาพยาติตาย,ยาสัตติโนโมทันติตาภูเตหิสาวเกเตเ,ชเ,ชเนสนิตาติบทสวดที่แปดธรรมจักรกระบรสูตรเอวาเมสุตังอิเกงเสมยยมพระกลาภา,านัสียังอิติวิยัติติขเมมิขะทยเยแต่ละโขวาวาปัญจ,จวิเกตพิขวาเมเตติเตเวเมพิกขเวอมันเตปัชิเตนะเสวิตาพยายโยใจยังกาเมสุการมาแล้ว นุกาโยโคสีโมคาโปโบนูตานิโยอนาลิโยอนาตาสันิตโตโยจายังอัตตาลิฐานุโยโคทุกขอนาลิโยอนาตาสันิตโตเอเตเตพิกเวบุเพอันเตอนุปขามามัจิมาปฏิปทา ขาข่าคเตนะพิตามุทธาจากขุ่ปิยานะกนิอุปัมายาวิญญาญาสัมโพธายะนิพานยาสังวัตติกตมาจาพิเเวมจีมาปฏิปทาตะขาคเตนพิจัมุทธาจากขุปณิยานะกนิอุปัมายวิญญาญาสัมโพธยนิพานยาสังวัตติอติายะเมวะอโยอับคักีโกมัตโกเสยะทิทางสมาติติตมาสังกโปสมวัจจสมังกรโตสมาชโวะสมะวโหมสมสติสมาธมาที่ายังกสาเพิกคเวมจีมาปฏิปทาตะข่าค้าเต็นพิจัมุทธาจักขุ่ปนิยานะกรณีอุปธรมาย ปานาพิกเวทุกไหยะสัจจังชาติปิทุกขาจจลาปิทุกขามอนำปิทุกขางโคขปาริเทวะทุกขโทมานาสุยาปาสาปิทุกขาปิเยสัมปบเยโขทุกโคปิเยวิปเบเยโขตุโยยานปิธานาปาริตตามปิทุกขังสังคิตเตนะปุตุปทานะขันธาทุไขทางโคปานาพิกเวทุกนิโรอิยะสัจจังยายันตันหาโปโนะวิการันทิราฆาคหะคตาตัตลาตัตลาพิันทินีเตยทังกามาตันหาเพราะว่าตาวิมาวะตันหาทางโคปานาพิกเวทุกนิโรธทอิยะสัจจังยา ตัหนเทวาตัะหายาเศษาวิราคานิโยโทจาโคปนิสัตโคมุตเตอริโยทางโผลานะาพิเวทุกันิามิปฏิปทาอริยสัจะาเมวะอริโยอัังกิโมัตโศยสัจสามาทิติสัมมาสังฆโปสามราวจจะสามรากรณโตสามมาชโวสามมาวโยสามราตติสัมาสัมมาทิทางภูไกยสัจจันติเมพิโขเเบพน้นุสุเตทักเมสุจักขุทัปปิยานังทัปปิปัญญาทัปปิวิจักอุทัปปิยาโลกโผทัปปติตังโคลปนิทางทุกขอริยสัจจังมี สุธรมเมสุจักขุ่ถปปฏิยานำงทัปฏิปัญญาถ้าปิวิชาทัปปิโลโก้ถ้าปิต่งโภเป็นทิทางผู้ขยสัจจังพยายามตมีพิโกเวบุเพนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุ่ัปปฏิยานังทัปิปัญญาถ้าปิวิชาอุถ้าปฏิอโลโกทถ้าปิต่างโเป็นผู้ขนมิโยอายะสัจจังติเมพิกเวบุเพนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุ่ถปปฏิยานัถ้าปฏิปัญญาถ้าปิวิชาทัปปิอโลโกทถ้าปิต่งโภเป็นทิทางผู้ขยยสัจจังปะหาตัมพันติเมพิโกเวบุเพนันุส เป็นที่ทางภูเมนิโยอัยยะสัจจมีไปนันติเมวิกเบุเภนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุทัพปิจยานุทัพปิฏปัญญาทัพปิวิชาุทัพปิโกุทัปปิฏต่างโคนเป็นที่ทางภูเขานโโอะอัยยสัจจจิตเมกเวบุเภนะนุสุเตสุธรมเมุจักขุทัปปิยานุทัปิปัญญาทัพปิวิชาุทัปปิฏลโกุทัปปิต่างโคมเนที่ทางทุกขนโโออัยสัจจปจีกัตันติเมวิบุเภนนุ สุดเตตนัเมสุ่จากขงทัพปิยานังคทัพปฏิปัญญาทัพปิวิชาทัพปิโลโก้ทัพปฏิติศทางทุกขันนี้เราขมินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิโกเบุเพนะนุสุดเตยจะทำมุจากขงทัพปิญาณองคทัพปฏิปัญญาทัพปิวิชาทัพปฏิโลโก้ทัพปิตัาโขมเป็นทิงทุกขันนิคามินีปฏิปทาอริยสัจจังานติเมพิโกเบวุเพนะนุสุดเต ทเมสุจากขงธมปาธรรมปัญญวิญญาทุปัวิชาทุปัญโารโปปัยาวันนี้จะไม่ดเมตุตตุสุเยสเจตุเอวันติะลิว่การทวาทักาลังยถปุตังยานัทตันันัสุวิสุตังหโหสิในวตาะหังพิกเวตเทวเกโลเกธรมาลเกตามเกตรมบามนี้ปัายะตเทวนุชายานตลังสมะทพิอภิธรรมุโลัญญาติยตจากขงเมพก็เมตุจตุตาลัเเจตุเอวันติบลิว่การทวาทักาลังยถปุตังยานัทตันานสุวิสุังโหสีอาณาหังพิ คเวตาเทวะเกโลเกตมาระเกตธรรมะเกตตมะพานิ้ประชายชนเทมนุสัยานุตลังสมาสมุติอภิธรรมพุทโธปัญจญาติยานันจะมีทัศนาอุทปาติอกุเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัทธิทานิบุตตะวติตะโมจะพระวาตัดธรมนาปัญจวิกยาพิฆุปะโตภาติตังนิันทุกิมัสคหมิงปันนะเวียกันทศมิทัศนามาเนียยะสมุโตโกธัญญาตัวิระชังวิตามละธรรมะจักขุงทัศติยังกิจิสมุตเตยัสสะพันตังนิโรธาธรรมันติปวติเตพะวตาธรรมะจากเวกุมาทังเทวามสา เวทุกเตามพ่อตาพัน์เยงอิติพามมีคไดเยนุตราังทามิจกรรมกวัติตังหาวิวัติยังทําเนนวาทาไม่เน้นว่าเวีนะมาเลยนว่าทาหนาว่าเกฑนจวัลคนจะไม่ดุมานาเทวนัตสัตว์งตะวัตวจะตงหาริการเทวตัสาวิตุุตตุหากันเทวานัตสัวทางตวันตะวิจิลาเทวตัมสาวิตงุตตัมนางเทวานัตสัตวางตวัยาเทวตัมสาวิตรุตยาเนางเทวานัตสัตว์มางตทวันสุนิลตาเทวตัมสาวิตรุติตานาเทวานัตสั เทวาตานจุตวพามกาอิกาเทวาสงาเวทรงเอตามอตาพาฤิ์เรียกอีกตัวกมีขคดเย็นตะลังทำามจกรรมเพรวติที่ต่างเอาไปทว่าจสามเณรนาวพาเณรนาวเทเวนาวมาเลนาวพาะมนาวเกนฑ์เจวะโลกัมมิติเตนะเตนะคเตนะเตนะมมเตนะยาวาพาเมลกาหะโตอาบุขจิอายาตาทา สาสนาสิโลกธาตุสังกปิตตะปะกมิตตะปะเวทิอปะมองเจ้าลาโลมระโตโลกเทปะดูเฮาเตะติกะเมว่อเทวันนางเทวานุภาวังกะตโกภูภากเขาอุทานังอุทานีสิอัญญาตะโกโกเทญโยอัญญาติวัตะโกโกทันโยติจึงกัยอัยญาธรรมะตะโกเทญยันต์สัยอัญญาโกเทญโยเป็นนางวานัะมามังอาหัสีตี บทสวดที่เก้าผู้ตานุสติจิปิโส่งก็ว่าห่างสัมมาสัมโพผูวิชาเจรณะสัมมโนสุภโตโลกอนุตตโลปุริสัธรรมาสาตถาทัมุสานังพุทโธภคติบทสวดที่สิบธรรมานุสติสวา่าโคตวตาธรรมโมทันติโกอากาลิโกเฮติโกโอเะนิโกปจตังวิเตปวีนูวิตรบทสวดที่สิบเอสักันติสุปันโนพุโตสาวะสังโฆจุปันโนวัตโลสาวะสังโฆยายาปัโนพุโตสาวะสังโฆสามิจิปัโนพุโตสาวะสังโฆยะทิยังจตังิโฟลิสิยุคาริอัฏตถุริตะคะเอสาบโตสาวะสังโฆอานโยปายานโย ทัเปน,นโยอัญชลีกันิโยมนุตลังพุญาเกแตังโลกันชาติบทสวด,ดที่12สักกตะว่ สักตะวะพุทธละตนังหูตะพางอุตะกลงวะลังหิตังเทวมันสานังพุทธเชเชนะโสธินานาสันตุปัฏฐานาะเพทตุขาวเปตะเมตุเตสักกตะวะสังฆลัตมธรรมลัตนังหูตะพางอุตะกลงวะลังปริยาหุสมานังธรรมเตเชนะโสธินานาสันตุปัฏฐานาสะเพวยยาวูปตะเมตุเตสักกตะวะสังฆลัตนังหูตะพางอุตะกลงวะลังเอาเนยยาเปาเนยยาสังฆเตเชนะโสธินานาสันตุปัฏฐานาะเพโลขาวุูปตะเมตุเตบทที่สิบสามชินะบัญชรเชยาตนากตาพุทธเจตวามาลังสวานังจตุสัจระระฟังสิ ยปิวิสุนาราธาตันหังกอลัตโยพุทธาตวิสุนัยคารปภะปิติโตไมหังมัสเกเตมุนิสารสีเตวิโตไมหังพุโตธรรมโมเทวิโรเจเดตังโฆวิโตไมหังอุเรสะพุนากโลหะทะโยเมนนุโรสาริพุโตทักโพธนโยปิทิภาสิงโมขันลาโมเจวะเมเกทะสินีนะวันนีไมหังอาสงอนันทลาอุโกรกัสโคเจหานโมผาสงวามะโสตะเกเกตะโตวิิภาสังสิโซริโยวะปะพังเดโรสินโนสีสิสะมโนสุพิโตมุนิมุนกโลกุมารกะโตเตไมเอสีจิตวัทะโรโสไมหังวันนี้ จังปฏิธาติคุณาโอบุนโนอังคุลีมาจะอุปาลีนาตสีวดีเจราปันเจมีชาตานราเตติวะครมมาเตสาติติมหาเตราวิชิตาชินาสาวไกลเตติจมหาชิตาวันโตชินราสาเจรันตาสิเตนางขมาเกษตตันิตัง รัตนังบุรโตอาสีทักสุลเมตตุตกลงกัจจังปัจโตอาสีวาเมียงุลิมาการขันทบูและปฏิณาณาญาสุตกัางอาจจะเสือนังอาสีเตสาปะกาลิสันตาชินานาวันสังยุตตาสัปปะกาลังดาวาตปิตาทิ่ชันตาดาปูดาปุปะทวาเสสาวินัยยังยันติอันนั้นได ทิ่นาเตะว่าสังเมตสกิเจนะสถาธรรมพุทธปัญเชลีทีนาปัญธามลิอาลันตังมหิตทะเลสถาปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุญญาสภพายเจวันโตสุโกโตสุรัคโธทีนานุภาทิตุปัโตธรรมานุภาทิตาลิสังโขสังขานุภาทิตันตระโยศัพธรรมานุภาปาลิโตจารามิชินาปัญเชลติ บทสวดที่สิบสี่พาหงุงพาหุงสหะตามพินิเมนปาสาวุนทางทีเมกาลังอุทิตโมลาสาเสนมาลังทานาทิธทำมาวิชนาทิตาวามุนินโตตันเตชะสาวุตุเตชยมังคลานีนาลาตีเลกขมาธิภิตุติตับปะรานติงโหมรามปนาละวกศมาคามยักทายักขัน,ข,นขันตีสุทันตะวินาทิตาวามุนินโทตันเตชะสาวุตุเตชยมังคลานีนาลาคีลิงกัจะวะลังอาิบัตบุตังทาวกิจจกักาตวิน สุธานุนันตังเมตังพุเตฆาวิชนนาิตวามุนินโทตันเตชะสาวุเตชะยมังกานีอุคิกาตามคิดตารหัตถาสุธานุนันตังชาวัดโยธมาคังกุริมาละวันตังอินทีวิถังลมโนธิตวามุนินโทตันเตชะสาวุเตชะยมังกานีกัตวานักกาตะเวลาอิวะาัมพินียาจิตใจยาคูวัจนาชยาไกยามาเชสันเตนะโสมวิชินาธิตวามุนินโทตันเตชะสาวุเตชะยมังกานีตัดจังนิอาเยมมาติดตัดจักรวาลเกตุงวานาบิโรปิตมะนาอติอันท่ปูตังปัญญา ปฏิปัจเวิโตชิตวะมุนินโตตันเตชะตาพุทุเตชิยามังคลานินานโทปนานตะคุจังวิอุตังไมหิเองปูเดนะเทละคุจเคนาวาปยันโตอินดูปเทวิชินาชิตาวะมุนินตันเตชะตาพุตุเตชิยามังคะลานิวุธาอิทิคุจเคนะสุหัตท่าหัตพัมพัมบางวิสุทธิชุติพิการวิธานังยาราคาเทนะวิชินาชิตาวะมุนินโทตันเตชะตาพุทุเตยมังคะลานิเอตาปิพุทธยามังคาส คาดาโยวาจโนทีนาทิเตตะรเตมาธานตีตะวันนั้นเองวิวิธานนิจุป,ปัตตะวันิโมขังคุ่ขางที่เมอนอยนะนนโรสปันโนมากอนิโกนาทโถอิตายะสัพปปารินางฟูเลตะวัปารมีสัพปะปะโตสมัมโพธิมุตตะบัเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตจิยมังคลงังเจีโตบริยามูเอยตะก,กยานังนันดิวัตโนเอวังตะวังวิเชโยโอหิเชยันสุจยมังคาเลปราราสิปาลังเกติเตปัรถุโมคเด อพิเตเกตัปภูธานังอครับอตโตปโมทติสุนากตังสุมังกัดังสุภาวาตังสุโมตังสุพโนสุโมตโตจะสุนภาภามจาริสุปทักษินังกายกรรมังวาจากกัมบางปทักษินังปทักษินังมโนกรรมังปฏิทีเตปทักษินาปทักษินานิกัตตวาณัลบานตเตปทักษินี พระวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพูทานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตเพราะวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพนามานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตเพราะวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตบทที่สิบห้าปัตทานิคาถายาเทวตาสันติวิหารวาเสนีทุเปขเรโพธิขเรติีตีตาธรรมเทนะพระวันตุปูจิตา โสติงกโลเตหาวิรามันทะเลเจราจมะชาโนกาเจมิโกสารามมฆาตาโนปติอุสังกาคามาจตเตตนิกาเจอิสาลาสปนาบูตตาสุยตาบนตุเตชาลาภุตายะปิจันสัปปสเจตตาตาเทโวปปาติกานิยานิกันทำวะลาภคิจเจตเปริภเวทุกัตลนตุสังขยังทาตุติรังสัมโมธรรมะทาราจบุคะลาสังโฆสมาโคะทายัตอัตยาอิตายัตจายาภิละกตุสัพพันโมตัเพมธรรมจาริโมบุทิเงาปปะปุเนิยะธรรมิญาลิยะปเวทิเตปัตนาโหตุสเวปิปวาลินโมภุสสาสติเนต มาทาหรือไปเวชตุกาลิษ์วัวประวัติสุตุติภาวะตาสัตตนางสเมติงในตุเมธาเองมาตาปิตาอาจละชานิจระกรปุตกังเอวังธรรมีนาราชานุประจังระกรปุตสัพพทาบทุติจิโพ เทวตาอุยยะโชชนาขถาพุทธากาปตาชนีดุกาปยาปตาชนีปยาโทกาปตาชนีโทกาโหตุสะเปริปาลิโมเอตาวตาจะไม่วิสัมปรังมิยะธรรมทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพันธ์ที่ทานังทานันตุสัทายาสีรังละขตุสะพันธ์ภาวนาพิระตาโหตุกัจจตุเทวตากตา บทสวดที่สิบเจ็ดส <It> ุมังคาลังคาถาโหนตุตสัพพังสุมังคาลังลักขตุตัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตีโอนตุนิรันตะบหสตุสัพพังสุมังคาลังลักขัตุสัพเทวตาสัพพธรานุภาเวนะสตีโหนตุนิรันตะลังบทสวดที่สิบแปด สัพเพพุทธาบาลปตะปเจกานันเจงมลังอาหารตานันเจชเชนาละขันทานานิสัพสสัพเพพุทธาบาลปตะปเจกอนันยจงมลังอาหารตานันเจชเชนาลขันพานานิสัพสสัพเพพุทธาบาลปตะปเจกานันจะยังมลังอาหารตานันเจชเชนาลขันพานานิสัพสสัพเพพุทธาบาลปตะปเจกอนันจะยังมลังอาหารตานันเจชเชน่าละขันทานานิสัพสัพเพพุทธาาลปตะปเจกอนันยังมลังอาหารตานันเจชเชนา นราคันพันธามิสสะปะโสตะเพรผู้ทาปะระปัตตาปเจกนันเจงบังอาหันตานันตะเจเจนาราคันธันธานิสสปะโสตะเพรผู้ทาปะระปัตตาปเจกนันเจงบังอาหันตานันตะเจเจนาราคันพันธานิสสปะโสตะเพรผู้ทาปะระปัตตาปเจกนันเจงบังอาหันตานันตะเจเจนาราคันพันธานิสสปะโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิฐานภาพแห่งสามเพียและส่งในการบูชาพระรัตนาัยด้วยจารที่ใหญ่บทสวดมนต์พระสูตรพระเพลิดและ อาถาเหล่านี้ขอความถูกสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงและขอพระเจ้าเจริญนั่งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดนุโธทดาในตัรดตรยาและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาโปรดออานวยพร่ำให้แก่ข้าพเจ้าแล้วว่าถูกมงคลปิดตายยอดเสตติเรียนยอดเสติเรียนไม่ครูไปตลอดจนมงคลน,นักปวงที่สามสิ่งสร้างให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพราบริสัทเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเทิน